กับสบายดีพี่น้องกับสบายดีบัสมองสวัสดี ว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าเมืองนอกเนาะ ผมมาเกาะกันนี่แหละพี่น้องกับสองสนาง มื้อนี้สิพาลงทงไร่ทงนาพี่น้อง ลงไปเบิ่งพ่อไถนาพี่น้องเอ้ย ไถนา เตรียม ไว้ตกกะ พ่อไถนา ไว้ตกกล้าจ้า ไถตะกร้าไว้ ไถ กบหน้าดินไว้พี่น้องเอ้ย โอ้ย บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง ฝนตกคุมื้อคุเว็นพี่น้องเอ้ย น้ำก็เลยค้างไร่ค้างนา ลูกเขยบ่อยู่พี่น้อง บ่าวหมุ่งเมือบ้าน ก็เลย ไปไถนาเองพี่น้อง อีเทิง ธรรมชาติพี่น้อง ธรรมชาติบ้านเฮา ทุ่งไร่ทุ่งนา โด เบิ่ง ว่าสิมาขึ้นบ่ ไถ นากบ หญ้าไว้ บัดเฮาตกกล้ามันจั่งสิบ่มีหญ้าปานใด บัดยามเฮาลกกล้านะพี่น้อง บ่าวหมุ่งเพิ่นยังเมือเฮ็ดเวียก เพิ่นยังเมือเฮ็ดงานพี่น้อง พ่อก็เลยไถก่อนเนาะ แหกนา เฮาละแหกไว้ตั้งแต่วันศุกร์พี่น้อง สวนเฮาก็ยังบ่ทันได้กู้ เฮายังบ่ทันได้กู้สวนพี่น้อง แม่ แม่ งัวแม่ดาพันแม่ อุ้ย อุ้ย ใกล้เลยพี่น้องเอ้ย ใกล้สิแล้วไฮ่ แม่เป็นตากล้องให้พี่น้อง พ่อ ให้เฮาไถดู ให้เฮาไถดู ได้อยู่ดอก ลอง เอ้ย ลองเลย เคยไถอยู่เทื่อหนึ่ง แต่เฮิงแหละ สิได้จักฮอบเด้ สิบ่ยาวซะบ่ เฮาเปิดไปเด้อ สบายดีเด้อพี่น้อง
สาวนางก็สิไปลองไถนา โอ้ย รถไถสิพาไปทางใดเด้บาดนี้ จะไปลัดหน้ารถติเลย ให้พ่อมึงเลี้ยวซะก่อน เฮ้ย ใส่เกียร์หนึ่งให้มัน สาวนางลองไถนา บ่รอดแท้ๆ ว่าซะ อยากไถ มันรถและสิดีด มึงอย่าเข้าไปใกล้เขามันเด้อ อ้ยะ บ่รอดดอกว่าซะ เลี้ยวมา ให้พ่อ <laughs> ย่างไปก็บ่ทันเฮ้ย โอ้ย ว่าซะ มันหนักเด้อ รถนะ มันบ่แม่นมันหนักได้ ซ่อมเบิ่งบัดบักหลามานี่ บ่าวแม็กกะจ่อยแฮงพี่น้องเอ้ย ไถรถกะบ่ได้ พอหักสิไคกว่าสาวนางอยู่ สิลายตาเนี่ยเด้อพี่น้องเอ้ยหญ้า มันบอกกันสั่น
อ้ายโยมว่าสิ
ยกบ่ได้ <laughs> เอาลง เอาลงบัดบ่ได้บัดนี้
เอ้ยไหวแล้ว
บ่ไหว
โอ้ยไหวแล้วพี่น้องเอ้ย
<laughs> ในหอบเดียวพี่น้องเอ้ยเอา
เอาดิ
ในหอบเดียว
เฮ้ย
รอด
เศร้า
บ่ อยากลอง
เหนื่อยเด้
ของแบบนี้ลองบ่ได้เด้อมันหนัก
คันไทยหุดนี่ได้ มันบอกว่าไทยได้ก็ได้เด้ คันไทยหุดมันบ่ได้ยากเด้ไทยไปโลด
มื้อนี้สิได้มาหัวแล้วมื้อนี้
หลายยังบ่ตื่นปะวะ
ตื่นแล้ว สิลงมาไถนา
มา สิพาพี่น้อง สิพาพี่น้องไปเบิ่งบ่าวแม็กไถนาพี่น้องเอ้ย อ้าวอีพ่อไปงมหยังล่ะบัด
โดนไว้เลยนะ
พามาเบิ่งบ่าวแม็กไถนาพี่น้อง โอ้มันเก่งเด้อจ้ะนะ
เนี่ย
แบตบ่เข้า โอ้บรรยากาศโคตรดีเลยครึมๆเนี่ยนี่ เจ้าฝนสิมาอีกอ่ะ
แม่
พ่อ
อันพี่อ้ายมึงน่ะ ตกพอเรียบร้อยค่ะจะได้ตกใหม่หน้าบ้าน โฮม ของเท้านี่พอดีรถเฮานี่
มันสิตกมาวันที่25
เดี๋ยวเขาปลูกลงซะก่อน มื้อนี้วันที่เท่าไหร่
26
ปัดโท
พายุเข้า บ่เห็นบ่ในข่าวอัน อยู่แขวงสะหวันนะเขตฮะนี่ วัดว่าอาหามุนเบิดพายุเข้าเมื่อวานนี่
บ่ โอ้ยว่ามันคนบ่มีโทรศัพท์เนาะ
มุนเบิดหลังคาวันวัดนะต้นหมอกต้นไม้น่ะลงเบิด
โอ้ยมันสิใช้แล้วไง บักหลามันจ่อยซื่อๆ ถ้ามันบ่จ่อยมันได้อยู่ มันเฮ็ด มันแก่งรถไถบ่ได้
อืม
แห้งแล้วบ่เป็น แต่พอมันยังแก่งบ่ได้ ใส่มันสั่น พยายามที่จับ
เราจนเมื่อยนะเราเบิ่งว่าเราจนเศร้า มันยืนอยู่ในเศร้านะ <laughs> แม็กนี่สิท้ายหน้าดำบ่ได้ ท้ายหุดนี่ได้อยู่นี่
พวกนี้คือสาวแต่ข้างหน้า
<laughs> ไอ้เจ้ากันหน้าจุเขาครบ สิแล้วให้ในตัวนี่
ได้หลาก็ได้ อันครับ ก็ครับได้มันเก่งลูกก็ได้ นี่แม่ที่เอาเขายังลงก่อน เขาเท้ากับขั้นแนบกัน ตกอันนั้นก็ได้อยู่ ถ้าได้ตกไปลุกไว้นะ ลุกดำไว้นะ มันหัวบ่เอ้ย
เอาตัวมันสิได้ลกไว้แล้วลงก่อน อันนี้ ต้องคันแม่นดำคือพี่กายนี่ก็ได้ เพราะว่าทางรถได้เอาไว้แต่ทางรถน่ะนะเขาอันนั้นเขาแต่มันสุกไว้
แม่ว่าจะใส่ละเขาอันเดียวกูแหล้วใส่
มันใส่ขาวอันเดียวก็ได้
คนบ่ห้ามเขาอันนี้นะ
โอ้บอกแม็กนี่เก่งเด้อพี่น้องเด้อ แล้วเป็นไห้ เดี๋ยวใช้เงินแล้วเป็นไห้ยังไงสิมีขาจ้างอยู่คะแนนน่ะ
แล้วนั่ง
แบบไปเซ็ง
ใส่ ของโตแหละ ของโตแหละกุมโหลดเนาะ โตละกุมโหลดน้องบ่ได้กุมโหลดได้ ไปหน้านะ
กำเดียว มันจ่อเลย
หมอเห็ดบ่เป็นมันเจาะ ปีก็ยังบ่ได้ซื้อ น้ำมันก็ยังบ่ได้ โอ้ ดำปีแล้ว ปีก่อนก็ไถอยู่พี่น้องเอ้ยค่ะ พอไถพอเป๊ะๆบางๆ
เอาเอาเอา <laughs> รอบสุดท้าย
ไถแบบนั้น
<laughs> รอบสุดท้าย แล้วเสร็จสรรพบ่าวแม็ก
เอาขึ้นไหนเทิงกูบอก
เอา สิเลี้ยวไปทางใดบัดนี้
เอาแม่ เอาเสีย เอาไปเลย
เราสิไถหนอง เอาล่ะพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็สิขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง พบกันใหม่ EP หน้าพี่น้อง สบายดีเบิดสุหม่องสุบ่อน สบายดี